สวัสดีครับ ผม RAK vs XD วันนี้เราจะมีอะไรกันไปดู สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับผม เพราะว่าผมขี้เกียจยังไงล่ะ ล้อเล่นนะครับ ผมเป็นโควิด และผมจะมาแชร์ประสบการณ์ตอนผมเป็นโควิดนะครับผม ซึ่งผมอาจจะลงคลิปพรุ่งนี้ หรือไม่ก็วันนี้ หรือไม่ก็เดือนหน้านะครับ แล้วแต่การกดไลค์ของท่านผู้ชมและผู้ติดตามสำหรับของผมที่น้อยนิดจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับวันนี้บาย
Hard to let you
โอ้ย จะไม่เปิดหน้าอย่างแน่นอนนะครับ โอเค โอ้ย เมาส์จะพังอยู่ละ โอเคนะ งั้น ผู้ติดตามผมเท่าไหร่เองเนี่ย ฮะ 36 น้อยจังเลย ติดตามกันหน่อยนะจ๊ะ ที่ช่องใหม่ผมก็เปลี่ยนแล้วนะ ไม่ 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 โอเค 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 ไม่มีได้ พอละ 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 ชัตดาวน์ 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 ชัตดาวน์